ที่ผมเติมปตท.เพราะว่านี่แหละครับ ผมชอบกินกาแฟอเมซอนครับ คือแก้วละ55ครับ เอสเปรสโซ่ปั่นหวานน้อย55ครับ เติมน้ำมัน100ลิตรได้ลด20ก็จะเหลือ35บาทครับ ถ้าเติม200ลิตรก็จะเหลือประมาณกาแฟแก้วละ15บาทนะครับ แนะนำนี่ครับใครชอบกินกาแฟอเมซอนก็เติมนะครับนี่ครับวันละกี่ลิตรวะ นี่ครับผมเติมอาทิตย์หนึ่งประมาณ2รอบก็ รอบละ 6.5 ลิตร2รอบก็ประมาณ10ลิตรครับ คืออาทิตย์หนึ่งผมได้10ลิตรครับ แล้วก็ อาทิตย์ละ10ลิตร เดือนหนึ่ง10ลิตรใช่ไหม2อาทิตย์ก็20 3อาทิตย์ก็30 4อาทิตย์ก็40ครับ2เดือนนี้ผมจะได้ส่วนลดกาแฟอเมซอนประมาณ20บาทอะไรเงี้ย น้อยว่ะ โอ้ย แป๊บหนึ่ง อุ๊ยเหยียบอะไรวะ ยางแตกวะเนี่ย รถเยอะจริงๆครับ ว่างๆนี่ต้อง ออกเอา M-Slaz ไปทำออกขึ้นไดโน่มั้งนะครับ จะได้มี config กล่องเป็นของตัวเองครับ จะได้รู้ว่าแรง ปรับแบบไหนแรงอะไรเงี้ย น่าสนุกนะ เดี๋ยวไว้วันหลังจะมารีวิววันนี้ครับ เนี่ยครับ ร้านฟินิกส์ครับ ปิดหรือเปิด เปิดครับผม รู้สึกยังไม่ได้จัดร้านเลยมั้งเนี่ย แล้วก็ ไลท์อะไบครับ จะมารีวิวรถทุกคันเลยดีไหมเนี่ย รถโคตรเยอะวันนี้ปิดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เอสพง S1000 ZX10 ฮายาบุสะ โอ้สารพัด ฟ้าแลบไหม เอ้า ลืมเช็คกุญแจอีกเวรกรรม เป็นไรครับ โอ้ยฝนตกเหรอเนี่ย มันมาแล้วเว้ยฟ้า พี่รีบไปพี่ ด้านไหนวะมองไม่เห็นวะ ไม่มีที่หลบ หาที่หลบกันครับ แม่งมอง ไม่ออกเลยครับมันจะแลบทางไหน ห่วยรถยนต์แม่งช้าอีก โทษครับผมไปก่อนนะครับ ขอไปหลบใต้สะพานก่อนครับผม กลัวฟ้าแลบครับ ไปแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยเหี้ยคนโหยสัตว์ตกใจหมด เย็ดเค ยืนทำอะไรตรงนี้วะ ขับมามันหลบอยู่ตรงหญ้าโอ้ย ผมได้ช็อกเลยนะครับ กุญแจอยู่ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งครับ ไปเลยดีไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ก่อนอื่นเราต้องเพื่อความปลอดภัยครับ ปิดมือถือกันครับ หรือว่าเราจะหากุญแจก่อน คือมือถือก่อนครับปลอดภัยสุด ปิดแม่งเลย เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ต้องหากุญแจกันไหม กุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย ไปหาหน้าบ้านดีวะ ไม่ตรงนี้ปลอดภัยเราหาตรงนี้ครับ กุญแจเป็นอะไรที่ ผมเก็บกุญแจไว้ไหนวะเนี่ยบัดซบละ โอ้ย เวรกรรม กุญแจไม่อยู่ เฮ้ยจะไป กุญแจไปไหนวะ โอ้โหกุญแจบ้านไม่อยู่ บรรลัยแล้วสิครับ นั่นไง แจบ้านมันไปไหนวะ อยู่ตรงนี้เปล่าวะ เฮ้ยกุญแจไม่อยู่ อ๋อแล้วกุญแจไปไหนวะเนี่ย โอ้ เวนบรรลัยเอ้ย กุญแจไม่อยู่อีก เอาไงดีวะ ปีนเข้าบ้านดีไหมเนี่ย มันก็มีวิธีเดียวนะปีนเข้าบ้าน ปีนเข้าบ้านก็ได้ อ้าวลืมรูดซิปอีก เวรกรรม เอ้า เอ้าไอ้เหี้ย โอ้ยขอโทษนะครับทุกคนกุญแจอยู่ในพวงกุญแจรถกุญแจบ้านโอ้ เวรกรรม ย้ายมาใส่ตั้งนานได้2 อาทิตย์ละ เอามารวมกันโถเอ้ย ก็ว่าอยู่ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องโอ้ฝนตกแล้ว ไม่นะถึงบ้านกันนะ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับฟ้าแลบ สายเสยเราลุยครับสายครับ เฮ้ยหมาไล่วะเนี่ย จะถึงบ้านแล้ว สวัสดีครับแค่นี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ